สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน,น้องๆทุกท่านครับกับผมแหงเตนานา่ะคุณเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเรียญน,นี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับท่านยังไม่ได้ทํากันล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับรู้สึกว่า จะได้มาเมื่อสองกันธิ์ก่อนครับสําหรับดินนี้ครับครับคือถ้าผมเก็บมาแล้วที่ผมได้มาก่อนน้าน,านั้นผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยครับครับแต่ยังไม่ได้ทําการล้างเสื้อเรียนหรอกครับท่านที่ทำการล้างก็มีอีกส่วนหนึ่งแต่เก็บไว้แล้วจะเบิ้มออกมาเพราะมันถูกอากาศมจะเลอะเสื้ออื่นตีเลยครับเรามาดูขา่าวเดือนนี้จะเป็นปีพศอ,อะไรจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับท่าน พระเิียรใหญ่นะครับสัาหรับดินงนี้ครับท่านก็สวยงามออัการนะครับเนี่ยตัวหนังสืออาจจะบางไปนิดหนึ่งครับท่านเราต้องดูใกล้ๆแบบนี้เลยครับนี่ครับต้องซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้เลยครับท่านมันถึงจะเห็นชัดเจนนะครับปนลมรูปพรงท่านแล้วก็ตัวหนังสือนะครับท่านเราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านซิปเปอร์นิกเกิลดูด้านนอกดด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สีทองจะกลายเป็นสีน้ำปีไปแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทําการล้าง ทำความสะอาดอะไรนี <developments? S 1> <power> like <power> ้นะครับโอเคอยู่นะครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลจิดิ์สวนด้านหลังก่อรัชการที่เก้าครับท่านก็สวยงามกันนะครับมาดูบรม้รูปพระองค์ท่านนี่อยครับว่าเป็นไย่างไรมั่งกับท่านดูจากด้านล่างขึ้นไปครับนี่ครับไล่ขึ้นมาขึ้นเบื้องหน้าพระองค์ท่านเราก็พัเสียนพระองค์ท่านเราก็ด้านหลังไล่ลงมานี่ครับโอ้โหสุดยอดจริงนะครับท่านสวยงามมากันครับแต่ รอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่น้อยมากครับท่านไม่ถึงกับเยอะๆอะไรมากมายเลยครับแต่ถ้ามีรอยบุบรอยบี้เยอะกว่านี้ก็คงไม่ไหวครับท่านแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับมาดูขอบเฟืองกันเดี๋ยวครับว่าเป็นไงมั่งครับดูขอบเฟืองเรียนนี้ไปเลยครับนี่ชัดเจนนะครับโอ้โหพีกขึ้นมาปุ๊บเห็นรอยบุบเลยครับนี่ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับขอบเฟืองสลับเรียบนี้เรียนนี้ก็โอ้โหครับโอเคครับคมชัดเจาะมากครับท่านไม่มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆครับท่านดูดิครับหมุนไปรอบๆ ไปเลยครับว่าจะมีเยอะขนาดในสำหรับเปลี่ยนนี้ครับของฟืนสสาหรับเลียบนะครับนี่ขับหมุนไปเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงตรงนี้โอ้มีครับพ็นี่ครับมีอยู่แค่สองสามจุดแค่นั้นนี่ครับที่ว่าเห็นสะดุดตาครับนอกนั้นก็นิดๆหน่อยๆอีกครับพี่ก็มาดูด้านหลังครับว่าป็นไงบัางครับสําหรับเปลี่ยนนี้ครับนี่รับกานหลังนะครับต้องมาดูใกล้ดีหนึ่งครับเมื่อกี้มันมองไม่ค่อยเห็นเลยครับ ตัวนังสือมันบางนิดหยู่ประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวชี้กันอยู่นะครับนี่ตัวที่สี่ห่างกันมาหนี้หนึ่งนะครับท่านพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกกับท่านสองห้าห้าหกนะครับท่านสําหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสําหรับปีสองห้าห้าหกเนี่ยสว่วนตรงกลางคือวัดไอรุนลาดเวลาหลานตําลงจไม้นี่คือแม่น้ําเจ้าพระยานะครับอูครับวัดไอรุนก็บางไปนิดนึงนะครับท่านดูครับมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยนี่ครับ หรือว่าเป็นที่กล่องของผมนี่ครับแม่นานเจ้าพยาครับตามลงมาอีกนี่คือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรบิงครับสำหรับจำนวนการผลิตครับปีสองห้าห้าแปดเนี่ยจำนวนการผลิตก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับชอยปีสองห้าห้าแปดสองห้าห้าหกดิออสองห้าห้าหกดิห้าแปดเฉยเลย ปี2556เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่254ล้าน5 1 0 1 3 0 0เหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะมากเลยครับท่านโอ้โหครับเอ้ยไม่ใช่นี่นี่มันเหรียญ5บาทนี่ครับผมมื่นมื่ไปแล้วเนี่ย91ล้านพอดีพอดีครับท่าน2558นะครับท่าน91ล้านพอดีพอดีนะครับท่าน91ล้านพอดีพอดีนะครับท่านเมื่อกี้นี่ดูเหรียญ5บาทเฉยเลยครับตาไม่ค่อยดีแล้วครับเนี่ยเหรียญนี่ ส่วนในเรื่อดับเงินเซียนควายยูที่เลรียละห้าสิบาทเท่านั้นเองครับท่านตัวเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับตงอยูที่เลรียละสิบสองบาทถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ